สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้สจจะมาปลูกคะน้านะ คะน้า อันนี้ผักที่เหลือที่สจได้ลงมือปลูกไปแล้ว แต่ยังหาพื้นที่ไม่ได้ก็จะมาปลูก รวมกับคะน้า คะน้านี่ก็คือที่สจเพาะเมล็ดไว้สจก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ ไม่เอาให้มันโตกว่านี้ ประมาณนี้ค่ะ สจก็ได้เตรียมไว้แล้วค่ะ พื้นที่ไว้ปลูกคะน้า โอเคค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือที่สจได้ปลูกลงไปนะคะ ต้นกล้าที่สจเพาะไว้ ไม่ได้ออกมาดูหลายวันค่ะ หญ้าขึ้นเต็มเลย นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ คะน้าสจ What are you making? Louis? What are you making?
Look.
What is it? What is it?
Volcano.
Volcano.